ขอนำทุกอย่างก็สำเร็จไปหมดครับ
อ่าไม่เป็นไรนะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้สำเร็จแล้วก็ขอเชิญท่านทุกคน
สัญญาณตัดนะคะนี่แหละคือ สัญญาณของจักรวาล confirm นะคะในการที่
ก็ขอเชิญท่านบูชาเมื่อท่านซึ่งวัตถุมงคลของชาวไทยทั้งห้าครับ
เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตกันทุกคนเลยนะคะอืม นะคะ อธิษฐานจิตที่ได้ผลกับครูสิตา คลิปที่สองนะคะ แน่นอนนะคะ วันแจ้งนะคะ เพื่อนๆเราใน ใน ในไลฟ์เมื่อกี้ด้วยนะคะว่า สัญญาณจักรวาลนะคะ เออ confirm ค่ะว่าสิ่งที่ครูสอนมันของจริงนะคะ สัญญาณตัดอัตโนมัติทั้งๆที่ สี่จี เต็มมากเลยนะคะ ปา ปาล์มวานตามนะคะ เพื่อนๆหน่อยนะลูกนะว่าครูขึ้นไลฟ์สองนะคะ อืม วานตามให้ออกมาดูไลฟ์นี้นะคะ โอเค เออ ตามเพื่อนหน่อย ตามเพื่อนหน่อยนะคะ อันนี้คลิปสองนะคะ อยู่ดีๆนะคะ จักรวาลก็ตัดสัญญาณให้นะคะ เป็นการ confirm ว่าพวกเราจะโชคดีมากที่ได้ฟังครูสิตาคลิปนี้นะคะ อืม ปิติสุขมากเลยนะคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ชมทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดหนองคายเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
นะย้ำอีกครั้งนะคะว่าไม่ได้บนบานศาลกล่าวนะคะ ไม่ได้บนบานศาลกล่าวนะคะ เอ่อเมื่อกี้ครูพูดถึงข้อหนึ่งนะคะ ตอนที่ครูอธิษฐานจิตนะคะ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้น
ครูอธิษฐานด้วยหัวใจของความเบิกบานนะคะ
แล้วก็ขอพรจากท่าน
เบิกบานครูไม่ได้รู้สึกขุ่นมัว
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อว่า
ครูไม่ได้รู้สึกเสียใจครูไม่ได้รู้สึกกังวลค่ะ
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
ครูรู้สึก เบิกบานในดวงจิตครูค่ะ
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ข้าพเจ้า
ครูและหลวงพ่อนะคะมองตากัน
เรื่องราวที่ข้าพเจ้าจะเล่าครับ
เรามีศาสนาที่เรานับถืออยู่
เมื่อจะจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้
มีพระเจ้าที่เรานับถืออยู่เราสามารถมองตาแบบนั้นแล้วสื่อสารนะคะ ผ่านสายตาของเราไปยังสายตาของท่านได้เลยนะครูอธิษฐานจิต
ข้าพเจ้าได้ จะมาต่อ เก้าสิบองค์
และมองไปนะคะที่ดวงตาของท่านแล้วครูนะคะ
เราจะให้ท่านทำบุญตั้งแต่เก้าปีไป
อธิษฐานจิตด้วย ความสุขค่ะ
การช่วยเหลือท่าน
ด้วยความเบิกบานค่ะนะคะว่าประหนึ่งว่าเราได้มันเรียบร้อยแล้วนี่คือการอธิษฐานจิตที่ได้ผลนะคะข้อที่หนึ่งค่ะ
ท่านทำงาน ก็คือท่านสามารถ ข้าพเจ้าชื่อนี้เรื่องราวอย่างนี้ทำงาน
ข้อที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่สองค่ะครูมาไลฟ์สั้นมากนะคะแต่ทรงพลังมากค่ะ
ว่าข้าพเจ้า ตามที่ข้าพเจ้าได้
และเป็นไลฟ์ที่แพงมากจนหนูสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตหนูได้เลยนะคะกับการอธิษฐานจิต
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจโปรดอนุญาต
ย้ำนะคะ ว่าครูไม่ได้บนบานศาลกล่าวนะคะ ครูแค่อธิษฐานจิตนะคะ
แล้วก็เอา
สิ่งที่สองค่ะ
ไปวางไว้ที่โต๊ะ
เมื่อตอนที่ครูอธิษฐานจิตครูไหว้คำของหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วนะคะครูได้บอกหลวงพ่อว่านะคะ
ถ้ามีความปรารถนาต้องการอย่างไร ก็ขอให้ท่านกล่าว
ครูขอให้ยอดธุรกิจครูเติบโตไป
เมื่อท่านได้ไหว้สาองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็ได้ขอพรให้ท่าน
เท่าไหร่ นะคะ เมื่อครูบอกจำนวนเรียบร้อย เขาเรียกว่าประกาศเจตจำนงกับจักรวาลค่ะข้อสองค่ะการอธิษฐานจิตที่ได้ผลหนูต้องกล้าประกาศเจตจำนงกับจักรวาลค่ะ
ส่วนท่านว่า ที่บูชาหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ก็ขอพระเจ้าทันใจได้สร้าง
ว่าหนูต้องการเท่าไหร่
เมื่อท่าน
ครูกล้าประกาศหมายเลขนะคะ
ตัวหัน
เอ่อ จำนวนเงินลงไปเลยนะคะ ว่าครูต้องการเท่านี้
นี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจ
เห็นไหมสิ่งที่สองค่ะประกาศเจตจำนงค่ะ
ขอให้ข้าพเจ้า
ประกาศเจตจำนงค่ะ ว่าคุณจะเอาเท่าไหร่
วันนี้
นั่นคือสิ่งที่ครูอธิษฐานกับหลวงพ่อทันใจนะคะ ที่ครูเอามาไหว้วันนี้หนึ่งหมื่นพวง
ท่านบูชาแล้ว
นะคะครูประกาศเจตจำนงไปเลยค่ะว่า
ก็ขอเชิญท่านบูชาเมื่อท่านที่วัตถุมงคล
ตัวเลข นะคะที่ครูปรารถนาเท่าไหร่นะเขาเรียกว่าประกาศเจตจำนงกับจักรวาลไลฟ์นี้แพงมากเลยนะไลฟ์นี้แพงมากเลยนะนะคะ รอบหน้าจะต้องหนึ่งแสนพวงนะคะ ได้เห็นครูแน่นอนนะคะ อ่ะ สิ่งที่สามค่ะในการที่ครูอธิษฐานจิตได้ผลนอกจากครูประกาศเจตจำนงกับจักรวาลนะคะด้วยตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะคะครูสิ่งที่สามค่ะ ครูขอบคุณค่ะครูขอบคุณหลวงพ่อทันใจค่ะว่าหลวงพ่อได้ยินครูเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อก็ประทานพรให้ครูเรียบร้อยแล้วครูได้รับมันเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วครูก็บอกหลวงพ่อว่าเดี๋ยวเจอกันนะคะหลวงพ่อรอบหน้าหนึ่งหมื่นพวงหรือหนึ่งพันพวงเนี่ยครูจำไม่ได้นะคะครูบอกเดี๋ยวเจอกันนะคะรอบหน้าหลวงพ่อ <laughs> เออสิ่งที่สามค่ะครูรู้สึกเสมือนว่าเราได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะ ครูไม่ต้องเข้าไปกราบถึงข้างหน้าค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้บูชาจาก
แต่หัวจิตหัวใจของครูไม่ว่าครูจะนั่งอยู่ มุมซ้ายมุมขวามุมหน้ามุมหลังมุมไหนก็ได้ค่ะครูรู้สึกว่าครูได้รับเรียบร้อยแล้ว
ใจ เพื่อความคุ้มครองบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
แล้วครูให้สัญลักษณ์กับหลวงพ่อเรียบร้อยว่าเดี๋ยวครูจะกลับมาใหม่
เมื่อท่านนำหมดแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้น
ขอบคุณว่าครูได้รับเรียบร้อยและครูให้สัญลักษณ์ทันทีว่าเดี๋ยวครูจะกลับมาใหม่ที่นี่
แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
กับ
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจให้ข้าพเจ้า
พวงมาลัยที่เราเตรียมไว้ คุณเข้าใจที่ครูพูดไหม นี่คือการอธิษฐานจิตที่ได้ผลค่ะไม่ว่าหนูจะนับถือนะคะพระเจ้าองค์ใด
ด้วยประการเพราะต้องการอย่างนั้นเอง เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้
หนูสามารถทำแบบที่ครูสอนได้ นี่มันคือการใช้พลัง God Power สูงสุดนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมีคำอธิษฐานด้วย
สำเร็จตามสิ่ง ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วการสามดอกนี้ถ้าเป็นที่
สองคลิปนี้ใครได้ดูชีวิตเปลี่ยนค่ะ
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านมาเถิด
ไม่เกี่ยวว่าจะต้องให้หลวงพ่อถึงหน้าตักค่ะแต่อยู่ที่หัวใจคุณถ้าหัวใจคุณถึงคุณจะเอามาหนึ่งหมื่นพวงหนึ่งล้านพวงคุณก็เอามาถวายได้
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกนี้มาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
โอเคไหม
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกนี้มาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
อืม อืม นั่นคือสิ่งที่ครูทำค่ะ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
แล้วหลังจากนั้นครูให้เทคนิคเพิ่มค่ะคือข้อที่สี่ค่ะ ครูไม่ได้ไปกังวลหรือว่า
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจทรงรับไว้ด้วย
ไปนึกถึงหลวงพ่อในทางที่ไม่ดีเลยว่าเมื่อไหร่หลวงพ่อจะให้ครูไม่ค่ะ
แล้วก็กล่าวว่า สาธุ สาธุ
ครูออกไปทำงานที่รักด้วยความสุขค่ะแล้วครูไม่เคยกังวลถึงตรงนี้อีกเลยเพราะครูเชื่อว่า
แล้วก็เอาดอกนี้ไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอย่างไร
ครูบอกกับจักรวาลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจักรวาลจัดให้ครูเอง
ก็ขอให้ท่านต้องการได้เลย
ครูไม่เคยมากังวลเหตุการณ์สถานการณ์เลยว่าครูจะได้รับเมื่อไหร่
เมื่อท่านได้มีความปรารถนาองค์หลวงพ่อพระเจ้า
ครูไม่เคยนะคะที่จะ
ก็อย่าปล่อยโอกาสมาพลาด
กังวลอะไรเลยนะคะครูรู้สึกว่าครูปล่อยวางแล้วครูก็เบาสบายมากค่ะ
เชิญท่านทั้งหลายรีบมาบูชาองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยตุงได้สร้างด้วย
ครูเชื่ออย่างเดียวว่า เดี๋ยวครูได้เอาพวงมาลัยมาหาหลวงพ่อแค่เดือนไหนแค่นั้นเอง
เมื่อท่านบูชาไปแล้วท่านจะพกติดตัวเหมือนกระโปรงแล้วขอพร
ครูนะคะเสร็จในหัวเรียบร้อยแล้วครูแค่แผนว่าครูจะกลับมาอีกครั้งในเดือนไหน
ว่าบัดนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านั้น
ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนเกิดครูค่ะวันนี้วันดีมากสิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดค่ะ ครูได้นำนะคะพวงมาลัยทั้งหมดนะคะหนึ่งหมื่นสองพันพวงมาถวายหลวงพ่อในเวลานี้
ขออย่างนี้ทุกคนจะสำเร็จในประการ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้ทำไปแล้วก็ขอพรได้ทุกอย่าง
นะคะ ซึ่ง มันเกิดความปีติสุขในหัวใจค่ะมันเกิดความ
ก็ขอเชิญท่านบูชาพระธาตุซึ่งวัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอย
เอ่อล้นในดวงจิตค่ะมันเกิดความเชื่อมั่นนะในหัวใจเลยนะคะ นะคะว่าหลวงพ่อจะประทานพรให้ครูย้ำอีกครั้งนะคะว่าครูสิตาไม่ได้บนบานศาลกล่าวค่ะแต่ครูสิตาแค่ไหว้นะคะแล้วใช้เทคนิคแบบที่ครูสอนค่ะครูเปลี่ยนชีวิตเพราะครูอธิษฐานจิตค่ะจุดธูปแล้วอธิษฐานจิตว่าขอเปลี่ยนชีวิตขอเจอหนทางเมื่อครูเจอหนทางครูเจอครูเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะและเมื่อครูมาหาหลวงพ่อครูได้ทำนะคะสี่วิธีที่ครูบอกเราเรียบร้อยในการอธิษฐานจิตแล้วเห็นผล ดังนั้นถ้าเรานะคะอยากจะเปลี่ยนชีวิตแบบครูเพิ่งมาฟังครูคลิปนี้ไปดูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเลเวลหนึ่งเลเวลสองค่ะไปดูคลิปเด็ดคัมภีร์แก้กรรมเด็ดคัมภีร์เทวดาสร้างค่ะครูครูคนนี้จากคนติดลบสิบล้านค่ะเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทเหลือเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทค่ะวันนี้ธุรกิจเติบโตไปนะคะหกสิบเจ็ดสิบประเทศนะคะแล้วครูเชื่อว่ารอบหน้าหลวงพ่อจะประทานพรให้ครูนะคะได้มีผู้คนมาร่วมงานกับครูหนึ่งร้อยเก้าสิบหกประเทศ นะแล้วเจอกันนะคะกับหนึ่งแสนพวงรอบหน้านะคะเพราะมาเดือนไหนไม่บอกนะคะจะบอกอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาแน่นอนนะคะกับหลวงพ่อทันใจทุกครั้งที่ครูมาครูก็จะมาไหว้ที่นี่นะคะแล้วก็พระศักดิ์ชัยไพรีพินาศนะคะเออนะคะเป็นพระไม้นะคะซึ่งครูศรัทธานะคะศรัทธาในหัวใจของเรานะคะแล้วครูเชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าทุกความดีนะคะที่ครูได้ทำมาวันนี้นะคะการมาไหว้กับครูนะคะวันนี้นะพวกเราก็จะปิติสุขไปด้วยนะคะอธิษฐานจิตไปพร้อมกันอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะครูจะให้พวกเราอธิษฐานจิตไปด้วยกันเลยนะคะ อธิษฐานจิตไปด้วยกันเลยนะคะ ทำตามแบบที่ครูสอนนะคะสี่ข้อที่ครูสอนนะคะอธิษฐานจิตเลย อ่าเสมือนว่าเรานะคะมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะอธิษฐานจิตแบบที่ครูสอนนะคะอธิษฐานที่หนึ่งนะคะอืม เห็นไหมรอบหน้ามาเลยนะคะหนึ่งแสนพวงรอบนี้หนึ่งหมื่นสองพันพวง สี่ข้อที่ครูสอนค่ะ เริ่มเลยนะคะ ทำแบบที่ครูสอนสี่ข้อนะคะทำแบบที่ครูสอนสี่ข้อนะคะ ได้รับเรียบร้อยด้วยแน่นอนเลยนะคะปล่อยวางสบายๆแค่เราระบุวันกลับมาเอาดอกไม้ให้หลวงพ่อแค่นั้นเอง คุณกล้าไหมที่คุณจะ ให้ก่อนนะคะในวันที่ครูมาไหว้หลวงพ่อครั้งแรกครูก็ไม่ได้ ยังไม่ได้อะไรนะคะก็นำพวงมาลัยมาถวายรอบแรกเลยหนึ่งพันพวงให้ก่อนจึงได้ไม่ใช่มาขอก่อนไม่มีทางได้ค่ะต้องให้ก่อนจึงจะได้ค่ะ อธิษฐานจิตนะคะข้อหนึ่งคือจิตที่เบิกบานนะคะสองค่ะบอกเจตจำนงค่ะจำนวนที่เราต้องการนะคะสามค่ะ ขอบคุณนะว่าเราได้รับเรียบร้อยแล้วแบบไม่ต้องกังวลนะคะ เออขอบคุณว่าเราได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะข้อสี่ค่ะทำมาหากินสุจริตค่ะอยู่ในสี่ซื่อสัตย์ค่ะดำรงตนอยู่ในความดีนะคะเมื่อนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้เราอยู่แล้วนะคะเชื่อใจว่าจักรวาลจัดให้เราค่ะไม่ถามหาไม่กังวล ไม่วุ่นวายค่ะสบายในดวงจิตสบายในดวงใจ โอเคไหมนั่นนะคะทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้นะคะ แล้วเชื่อว่าพวกเรานะคะทั้งหมดนะคะมาถวายร่วมกันนะคะหนึ่งหมื่นพวงตรงนี้นะคะ นะคะให้กับหลวงพ่อนะคะพร้อมกับครู นี่คือการยืนยันนะคะว่าหลวงพ่อนะคะหรือจักรวาลนะคะให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะขอให้ผลบุญนะคะอืม ในวันนี้นะคะที่ครูได้มาแบ่งปันผู้คนนะคะในการอธิษฐานจิตนะคะให้หลวงพ่อสนับสนุนนะคะให้สินค้าครูไปหนึ่งร้อยเก้าสิบหกประเทศเพื่อช่วยเหลือผู้คนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะให้คำสอนของครูนะคะไปอยู่ในหัวใจของทุกคนนะคะเพื่อให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นให้สิ่งที่ครูสอนนะคะสัมผัสสะเทือนไปทุกอนูรูขุมขนนะคะให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ใจให้คำสอนของครูในวันนี้ค่ะพลิกผันชีวิตหนูอย่างน่าอัศจรรย์ใจให้คำสอนครูในวันนี้นะคะเป็นเหมือนประตูนะคะเปิดสู่ความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆค่ะ
เมื่อเรามองดอกของเรา
ด้วยรักจากใจค่ะจากครูสิตาค่ะคลิปสั้นแต่มีความหมายนะคะแล้วก็ซาบซึ้งในหัวใจที่สุดเลยนะคะ
ก็คือภาพสามดอกและดอกเก้าดอก ข้าพเจ้าผู้นี้ได้นำดอกนี้มาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าตาก
ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์มากนะคะเรียนคลิปฟรีกับครูแล้วนะคะไม่เปลี่ยนแปลงไม่เห็นผลนะคะก็อย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนาอะไรกับครูเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะรอบหน้ากับ
ตามที่ข้าพเจ้าได้อนุญาตแล้วองค์หลวงพ่อพระเจ้าตาก ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าตากจงรับไว้
หนึ่งแสนพวงค่ะที่วัดนี้ค่ะพระธาตุดอยคำ love you ค่ะ
แล้วก็กล่าวว่า สาธุ สาธุ แล้วก็เอาดอกนี้ไปวางไว้ที่โต๊ะ